สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ChaiPCShop นะครับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสายแลนนะครับก็ห่างหายกันไปนานประมาณ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ก็ที่ผ่านมาก็มีปัญหานิดหน่อยนะแล้วก็วันนี้จะพูดสายแลนนะครับเผื่อเวลาสายแลนขาดหรือว่าอินเทอร์เน็ตมาหายนะครับก็คือเราต้องทิ้งเลยซึ่งเราไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะแก้ไขนะครับก็ต้องซื้อใหม่ทำให้เปลืองตังค์เปลืองงบประมาณนะครับต้องให้ช่างทำให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้จะสอนวิธีการเข้าสายหัวแลนนะครับโอเคครับก็มาดูอุปกรณ์กันนะครับแล้วก็มีหัวสายแลนนะครับจะเป็นหัวแบบนี้ครับเป็น RJ45 นะครับผมแล้วก็มียางปลอกครับเป็นปลอกของตัวหัวสายแลนนะครับอีกอันหนึ่งครับเพื่อป้องกันสายหักนะครับโอเคก็มีสองฝั่งนะครับซึ่งสายแลนปกติใช้หัวสองฝั่งนะครับก็คือจากเคาน์เตอร์เข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับโอเคก็เป็นสายแลนนะครับสายแลนก็เป็นสีขาวสีดำสีแดงได้หมดนะครับตามมาตรฐานก็วัดขนาดของจากเคาน์เตอร์มาที่คอมพิวเตอร์เรานะครับก็จะตัดคือ 2นิ้วนะครับต่อมาเป็นตัวเช็คสายแลนนะครับว่าที่เขาสายแลนสามารถใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับก็มีไฟโชว์ครับก็ถึงได้เลยว่าโอเคสองฝั่งของหัวเนี่ยตรงกันสามารถใช้งานได้นะครับอีกตัวนึงครับก็เป็น ฟิล์มหรือว่าเป็นตัวหัวย้ำสายนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าย้ำสายโทรศัพท์นะครับก็สองส่วนแล้วก็สายแลนกลางนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไปตัดสายนะครับแล้วก็ตัดพวกสายที่เป็นสายแลนนะครับก็มีวันนี้ครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับโอเคครับก็มาดูวิธีการเข้าสายกันนะครับก็อันดับแรกเลยคือที่เรามีสายแล้วก็เช็คว่าโอเคสายพอใช้งานแล้วก็ใส่ปลอกหุ้มสายก่อนนะครับก็คือเข้าไปด้านนี้นะครับจากนั้นก็เทประมาณนิดนึงนะครับแล้วก็กะสายมาสักสองเส้นนะครับแล้วก็ปอกก็จะมีช่องที่สำหรับปอกสายแลนนะครับช่องนี้นะครับโอเคก็ปอกเข้าไปโอเคก็หมุนๆนิดนึงครับแล้วก็ค่อยๆออกนะครับก็ได้สีมาอย่างนี้นะครับโอเคจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาเรียงสีกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับโอเคครับ เราปอกสายเสร็จแล้วนะครับก็จะแยกมาเป็นแปดเส้นแบบนี้นะครับซึ่งเส้นนี้เราจะตัดทิ้งเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นฉนวนนะครับที่เราไม่ใช้งานนะครับนี้ก็ตัดไปเลยครับเราไปเลยโอเคแล้วก็เหลือแปดเส้นที่เป็นขาวส้มๆนะครับคู่นี้ขาวเขียวเขียวน้ำตาลน้ำตาลน้ำเงินนะครับโอเคโดยเราจะเรียงหัวเนี่ยเป็นแบบT568A นะครับก็จะเป็น A B แล้วแต่เราเลือกนะครับก็ไม่ต่างกันแต่ว่าขอแค่ถ้าเข้าแบบ A เข้าออก A แล้วก็ B ก็ออก B นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเรียงเลยนะครับโอเคก็มาเริ่มเรียงจากขาวเขียวนะครับขาวเขียวก็เป็นเส้นนี้นะครับขาวเขียวโอเคก็ดึงสายมันตรงแล้วก็เขียวนะครับเขียวต่อโอเคก็ได้สองเส้นละจากนั้นก็ขาวส้มนะครับขาวส้มโอเคก็แก้ตัวสายมันก็จะสายให้ดีนะครับดึงให้มันตรงนี้โอเคขาวส้มเสร็จก็น้ำเงินน้ำเงินครับก็ลอดมาฝั่งนี้เลยนะโอเคก็ดูได้สีแล้วจากนั้นก็ ขาวน้ำเงินน้ำเงินก็มาฝั่งนี้นะครับดึงให้มันเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจะได้เข้าสายง่ายจากนั้นก็เป็นส้มนะครับส้มเรียงมา ก็ดึงให้มันอย่างนี้ครับค่อยๆขยายสายโอเคก็ขาวน้ำตาลขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับโอเคอันนี้จะต่างกันแค่ สีเขียวขึ้นก่อนนะครับก็เป็นแบบ T568A ถ้าเป็นสีส้มก่อนจะเป็น T568B ซึ่งลักษณะเขาดีไซน์ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับโอเคพอได้สายแบบนี้แล้วก็พยายามดีไซน์ให้มันเป็นรูปเป็นแบบนี้นะครับเรียงให้สวยจากนั้นก็กะระยะตัดนะครับก็ให้เหลือมาสักเซนนิดๆนะครับแล้วก็ใช้คีมตัด โอเคก็ดูระยะนะประมาณนี้นะครับก็ตัดไปโอเคก็ได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับพอตัดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับก็เรียงครับคนที่เขาอาจจะเข้าสายเผื่อผมนะนี่คือผมเข้าเร็วนะครับโอเคก็ใส่ตัวสายแลนกันนะครับก็วิธีการใส่ครับก็ใส่ฝั่งนี้ได้ครับฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้โอเคก็เรียงให้มันตรงเส้นนะครับโอเคก็คือถ้าเกิดเข้าฝั่งนี้นะครับเขียวฝั่งนี้อีกหัวนึงที่เข้าก็เข้าเหมือนกันนะครับก็เข้าเสร็จแล้วก็ลักษณะสังเกตว่าตัว เนี้ยตัวสายนะครับจะอยู่ระหว่างตัวคีบล็อกพอดีนะโอเคเราก็จะมาใช้คีมเนี่ยเข้าสายเนี่ยบีบล็อกนะครับแล้วเข้าช่องกลางนะครับเข้าแบบนี้นะ โอเคก็ตรงนี้ก็ให้มันดังแก๊กนะ โอเคจากนั้นก็ออกนะครับโอเคเราก็ได้สายแลนได้แบบให้หัวละลักษณะก็ประมาณนี้นะครับก็อีกฝั่งนึงก็ให้เข้าเหมือนกันนะครับเวลาสัญญาณวิ่งมาเพื่อจะได้วิ่งทางเดียวกันนะครับโอเคพอเข้าสายเสร็จแล้วก็ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับสังเกตตัวบ่าเนี่ยเราสายได้แน่นมากแล้วก็มีตัวปลอกหุ้มไปชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเหมือน safety รอบหนึ่งนะครับให้สวยงามแล้วก็กันสายหักนะโอเคเราได้หัวเนี่ยแล้วต่อไปเราเข้าฝั่งนะ โอเคครับก็เข้าสายฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้เขียวฝั่งนี้นะครับตัวบาร์อยู่ขึ้นด้านบนนะครับก็เข้าฝั่งเดียวกันใส่เลย แล้วก็โอเคมานะครับเตรียมเข้าสาย โอเคแล้วก็เก็บสายได้ไหมดูสายได้ไหมโอเคครับก็หลังจากเข้าสายเสร็จนะครับก็ใช้เครื่องเช็คสายแลนตัวนี้นะครับเป็นตัวเช็คนะครับก็จะต่อช่องตัว RJ45 นะครับก็ถ้าเกิดสายใช้ได้ปกติไฟต้องติดเรียงกัน8เส้นครบนะครับทั้งสองฝั่งต้องเหมือนกันนะครับก็คือเปิดสวิตช์เลยนะครับตัวนี้ตัว100 บาทเดี๋ยวปักตะกร้าให้ไฟก็วิ่งแบบนี้1 2 3 8ครับ2 3 4 5 6 7 8โอเคแสดงว่าสายตัวนี้ที่เข้าหัวแบบ T568A นะครับก็คือใช้งานได้ปกตินะครับแค่นี้ครับก็ถ้าเกิดว่าเราทำเองได้ก็อนาคตก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆนะครับถ้าเกิดเสียหรือพังหรือว่าเน็ตมีปัญหาพวกนี้เราสามารถตรวจสอบได้นะครับโดยมีอุปกรณ์ชุดนี้นะครับเป็นตัวเช็คสายว่าสายที่ขาดตรงไหนนะครับหรืออยากเพิ่มระยะทางสายแลนนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยครับวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรืออะไรคอมพิวเตอร์นะครับการใช้งานการลงเรื่องอะไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังครับในอนาคตนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ